ยังไม่ได้คุยเป็นแบบกิจจลักษณะอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่า
เออ
ผมว่าคือ เรียกว่าไงดีอะพูดถึงความจริงจังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็รู้แหละแต่ว่าแค่
อ่า
เรื่องระยะเวลาของการที่เราคบกันอ่ะมันก็ยังไม่ได้ นานขนาดนั้นผมว่า
เออ
มันน่าจะต้องใช้เวลาในการศึกษากันแหละ
อ่า
ทำความรู้จักกันเรื่อยๆถ้าวันจุดถึงจุดหนึ่งที่มันพร้อมกันทั้งคู่ก็เดี๋ยวมันคงเกิดโมเมนต์ตรงนั้นขึ้นเอง ไปฟังอะไรเด่นคุณถามเลยคุยกับเด่นคุณได้สาระอะไรบ้าง
แต่เขาก็ชอบพูดจริงหมดเลยนะ
ก็จริงก็ความจริงแล้ววันนั้นเนี่ยไปทำงานด้วยกันนะครับผมก็ ก็เด่นคุณก็แบบมีคุยไม่ได้ปรึกษาจริงจังหรอกแต่ว่าเขาก็มีมาพูดอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาพูดว่าแบบ ในเชิงทำนองว่าอะไรนะแบบทำงานยังไงดีพี่อะไรทำนองเนี้ยเพราะเขามาบอกว่า เขาอะอยากมีลูกเขาพูด
อ๋อเหรอ
ใช่วันนั้นมันพูดใช่ไหมเด่นคุณน่ะบอกว่าอยากมีลูก
เออ คือแนวเหมือนตัดพ้อแบบว่ามันยังไม่หาแม่ไม่ได้แม่ของลูกไม่
พอเลยเหรอ
ไม
ได้หรืออะไรยังไงพี่บอย
่ถึงขนาดนั้นแค่บอกว่าแค่บอกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบอยากมีลูกเฉยๆ
แล้วเราให้คำแนะนำน้องไปว่ายังไงฮะ
ก็ไลน์ไปหาคุณเกรซสิอะไรอย่างเงี้ยเขารู้วิธีทำ
อ่า
อ่ะ
เฮ้ยแล้วโบยไปให้เพื่อนเลยเหรอ
ป่ะแล้วก็มีบอกว่าอ้าวคุณอยากปรึกษานี้คุณไปคุยกับคุณเกรซเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วทำไมพี่บอยถึงไม่ให้คำปรึกษาไป
แล้วคุณไม่ทำหน้าที่
เออ
เรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมได้วางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้ว
วาง
อ๋อ
ตอน
แล้ว
ปล่อยวาง
นี้ผมมีอนาคตที่ดีที่สดใส
อ่า
ก็เลยโบยหน้าที่กูรูนี้ไปให้คุณ เกรซเลย
แซวเล่นแซวเล่นก็ไม่มีอะไรหรอกก็นั่นเด่นคุณเข้ามาแบบ ถามเรื่อยๆไปเปื่อยแล้วก็แซวว่าไปถามไอ้เกรซป่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมพี่บอยถึงมั่นใจว่าพี่เกรทสามารถตอบได้ดีกว่าหรือว่าให้คำแนะนำในทางทิศทางที่ดี
อ๋อ เออ
ก็ไปบอกเด่นคุณว่าแบบ อยากจะได้เป็นรูปแบบไหน
อ่า
ถ้าเกิดอยากจะแบบว่า public เลยก็ทำเองได้
อ่า
แต่ถ้าเกิดอยากจะแบบว่า อยู่เงียบๆก็ไปถามคุณเกรซเอาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อเอ้ยมันอย่างเงี้ยเราวางยาเพื่อนหรือเปล่าวางระเบิด
เฮ้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอีกแล้ว ไม่มีเกรซเดี๋ยวมึงก็มาโทรมาเคลียร์กับผมอีก
เออ
เออ
ไม่
แล้วมีไหมพี่เกดมีเหรอมีแบบ
มีคือเกรซอ่ะผมอ่ะเรียกว่าไงดีก็แต่ไหนแต่ไรแล้วเราสองคนอาจจะเป็นคนที่คุยกันเรื่องพวกนี้กันอะไร
อ่าเรื่องผู้หญิงแหละวันๆไม่คุยเรื่องอะไรฮะ
คือ <laughs> คุยเรื่องงานด้วยแต่ว่าก็แบบมีอัปเดตเรื่องนี้กันบ้างนะครับแต่เท่าที่รู้ตอนนี้คุณเกรซไม่มี
อ๋อโอเค อ่า อ่าแต่ก่อนหน้านี้ก็คือเยอะเลย
ก่อนหน้านี้ผมว่าเขาก็คงมีคุยบ้างแหละนะครับ
อ่าแต่ว่าแบบ
แต่ว่าเป็นเพื่อนกันพี่น้อง
แต่คนโดยทั่วไปไม่ได้รับรู้
ก็เขาบอกว่าเป็นพี่น้องผมก็ตามเขาเลย
อ๋อตามเขาบีบ
เฮ้ยน้องน้องน้อง
อ่ะแล้วตอนนี้เขามีไหมเขามีไหม
ที่ผมรู้ไม่มีนะ
อ่า
แสดงว่าที่ไม่รู้ก็คือมี
ผมคิดว่าไม่มีเพราะว่าถ้าเกิดมีเนี่ยเวลาเจอกันนึงต้องแบบอัปเดตกันบ้าง
เพราะหลายคนชอบแซวว่าเออตั้งแต่พี่เกรทเลี้ยงแมวน่าจะชวนสาวๆไปดูแมวที่บ้านเราบ้าง
เออหรือเปล่า
ความจริงแต่ก่อนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะ อะไรคนเรามันจะตั้งกล้องอะไรได้เก่งอะไรขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่ความจริงก็ตั้งกล้องจริงแหละ
เออเออเออคือการันตีหรือว่าเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนรักเราเนี่ยมันไม่มีแน่นอน
เท่าที่รู้ไม่มีแต่คิดว่าไม่มีอ่ะถ้ามีคงมา
อ่า
ต้องบอกเรา
บอก
อ่าแล้วเรารู้สึก
แต่เขาไม่บอกหรือเปล่าเขาก็กลัวเราจะไปบอกคนอื่นแบบนี้ไง
ก็เป็นไปได้เพราะว่าไม่ได้เจอกันสักพักนึงแล้ว
อ่า
ถ้าเกิดว่าเจอแล้วต้องมาอัปเดตกันหน่อย
เออ
เพราะว่าล่าสุดเจองานแต่งทีมไงก็เจอกันแบบแวบๆไม่
เออ
อ่าเพราะอย่างย้อนกลับไปอย่างเด่นคุณเขาบอกว่าเขาอยากเจริญรอยตามพี่เกรท
ได้มีจังหวะคุยกัน เพราะ
อยากเอาพี่เกรทเป็นไอดอลในการเป็นนักแสดงการใช้ชีวิตตรงนี้เราอยากจะฝากอะไรถึงน้องหรือเตือนหรือว่า
อืม
เลือกถูกแล้วใช่ไหม
ก็การที่เราจะยึดใครคนหนึ่งเป็นไอดอลเนี่ย
เออ
อ่า
เราก็ต้องเลือกให้ถูกว่า
นี่
อันนี้
เราจะ
อธิบายกว้าง
ใช่ว่าเราเนี่ยอยากจะยึดคนนั้นเป็นไอดอลในด้านไหน
อ่าอ่า
ๆอ่า
เช่นในด้านการทำงานอะไรก็ว่ากันไปก็อยากจะฝากถึงเด่นคุณ
เออ เออ
ว่าเราเนี่ยจะยึดใครเป็นแบบอย่างก็ได้แต่เราก็เลือกเฉพาะสิ่งดีๆก็พอ
เออ
แต่ถ้าเขาเลือกเป็นเกรทวรินทร์แล้วโดยรู้สึกยังไงบ้างถ้า
อ๋อ
เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน
อ่า
นี
จ่ริงจังกับการทำงาน
อ่า
อ่า
มนุษยสัมพันธ์ดี
เออ
พูดคุยกับน้องๆเก่ง
อ่า
อ่า
เข้าถึงง่าย
อ่าแล้วถ้าเป็นบอยปกรณ์ล่ะฮะ
อ่า
ผมเป็นคน
เออ เออ
ธรรมดา
อ่า
น่ารักสดใสเรียบร้อย
เออ
อ๋อ
เออคนดีไหม
คนดีผมตรงไม่อยากส่งพอดีว่าเพื่อนเพื่อนเป ที่เป็นคนเกาหลีอ่ะผมก็รู้จักด้วยเขาแต่งงานก็
อ่า อ๋อก็เลยไปดู
อ๋อ
เลยไปงานแต่งงานใช่ครับ
งาน
ไปดูงานแต่งที่นู่นกันเลย
ไม่ได้ไม่ถึงไปดูหรอกก็แบบไปก็ไปเขาเชิญมาเหมือนกับว่า
อ่า
เราก็รู้จักด้วยไงเขาก็ชวนมา
อ่าก็เลยไปแสดงความยินดีนิดนึงก็เลยถือโอกาสเที่ยวด้วยเลยไหมพี่บอยหรือยังไงฮะ
ต้องครับผม ก็พักผ่อนนิดนึงครับผม
กี่ปีฮะไป ยาวไปหน่อยกี่วัน
<laughs> ยาวไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ
อันนั้นคือไปกันสองคน
อ๋อ
ไม่โอ้ยไปเยอะเลยมี เฟย์พี่ฟาง
เออ
อ๋อ
มีพราวบุ๊กเบสโอหลายคนเยอะ
อ๋อ ก็ไปเป็นแก๊งๆเลย
ครับผมใช่
ไปถึงงานที่โน่นไม่แบบว่าคิดอยากมีงานเป็นของเราเหรอครับพี่บอยขา
ดูแล้วงานที่นู่นนี่จัดใหญ่เหมือนจะแพงเลย
อืม เออเปลืองตังค์เหรอ
ครับผม
แต่ถ้าบอยปกรณ์แต่งก็ต้อง
เหรอ
เออ
ก็ต้องทุ่มทุนกันหน่อยใช่ไหม
ใช
อ่า
่ เห็นบอกว่าจะปิดกรุงเทพมหานครเลยนะ
แป๊บนึงอะสีหน้าบอยเหมือนจะแต่งปีหน้าเนอะดู
ผมว่าจะ ไม่แน่ใจกำลังติดต่อไปที่อนุสาวรีย์ว่าเขาจะแบบ
อ่า เหรอ เป็นรถแห่เหรอหรือยังไง
ให้เช่าหรอ
ลักษณะงานเรา
<laughs> พูดไปเรื่อย
พี่บอยจริงๆถึง
แต่ว่าไม่ได้ไปซ้อมดูใช่ไหมพี่
ไม่ได้ครับความจริงก็แค่ไปร่วมงานเฉยๆแสดงความยินดี
อืม มันถึงเวลาหรือมีคิดบ้างหรือยังเรื่องนี้พี่บอยมีการคุยกันบ้างไหมฮะ
ยังไม่ได้คุยเป็นแบบกิจลักษณะอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่า
เออ
ผมว่าคือ เรียกว่าไงดีอะพูดถึงความจริงจังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็รู้แหละแต่ว่าแค่
อ่า
เรื่องระยะเวลาของการที่เราคบกันน่ะมันก็ยังไม่ได้นานขนาดนั้นผมว่า
เออ
มันน่าจะต้องใช้เวลาในการศึกษากันแหละ
อ่า
ทำความรู้จักกันเรื่อยๆถ้าวันจุดถึงจุดหนึ่งที่มันพร้อมกันทั้งคู่ก็เดี๋ยวมันคงเกิด moment ตรงนั้นขึ้นเอง
อ่า
เออยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้
อย่างเรื่องของวัยเราที่มันใกล้วัยเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่บอย
อืม
มันจะมีผลไหมกับการที่เรากดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะความจริงก็ ถ้าจะแบบมีคิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาจจะคิดเรื่องก็แบบอุ๊ยกลัวมีลูกยากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราจะ 40
เออ เออเออ เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีธนาคารสเปิร์มธนาคารอะไรเออมีไปฝากบ้างยังฮะ
ธนาคารอะไรอย่างเงี้ย ยัง
แสดงว่ามีวางแผนไว้บ้างไหมหรือศึกษาบ้างยังพี่บอย
ก็น่าจะมีเก็บไว้ฝากอยู่ประมาณหนึ่ง
ตอนนี้คือแช่ตู้เย็นที่บ้าน
<laughs> ยังมีไม่ถึงกับศึกษาครับแต่ว่า
เออ
ก็มีคนมาบอกบ้างเหมือนกันน่ะเพราะว่าเราอายุแบบ40แล้วไงจะ40จะ 40
อ่ะอันนี้จะเป็นฝ่ายของพี่บอยหรือเป็นฝ่ายของผู้หญิงการฝาก
อุ๊ยพี่บอย40 แล้วเหรอ
แล้ว ความจริงแล้วเขาก็ทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมแต่ว่า
เออ
ของเฟย์ตอนนี้เขาเพิ่งจะใกล้ๆ30 30 อะไรเงี้ยก็ผมว่าก็ยังมีเวลาแต่อย่างของผมอาจจะแบบ
เออน้องยัง
ก็มี
ต้องชัวร์ไว้ก่อน
เออ ก็นิดนึงนิดนึง
แต่เคยไปตรวจมาของเราแข็งแรงดีว่ายน้ำเก่ง
เออ อืม
ไม่เคยตรวจเลย
เออ
แต่เราก็มั่นใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราคือแบบว่าแน่นอน
เฮ้ยอะไรที่มันทำให้เรามั่นใจอ่ะ
แข็งแรงไงเพราะเราออกกำลังกายบ่อยๆอย่างเงี้ย
อะไรมันทำให้มั่นใจอ่ะ
โอ้ย
ฟิตฟิตแข็งแรง
บางคนไปออกกำลังกายแต่พอไปเช็คจริงๆมันเหลือไม่เยอะเลยนะพี่บอย
จริงเหรอ
เออ
เอ้าพี่เช็คมาแล้ว
เออ <laughs>
<laughs> เช็คมาแล้วเหรอ
เช็คเช็คทำไมล่ะไม่ได้มีลูกเออ
จริงๆจริงๆเรามีถามคุณเป๊กไหมถามคุณเป๊กไหมเรื่องการมีลูกอะไรเงี้ยถ้าด้วยวัยที่คุณเป๊กก็กว่าจะมีน้องได้เงี้ยคุณบอย
เออ อ่า อ่าฮะ
อ่า
มีกังวลถึงขั้นนั้นเลยไหม
ความจริงแล้ว ไม่ได้คุยกันลึกรายละเอียดขั้นนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ ความจริงมันจะมีคนที่มาพูดส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เขามีลูกช้าเหมือนกันเขาก็จะบอกว่าเนี่ยโอ้โหมีลูกช้ามันเหนื่อย
อืม
พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ
นะเว้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบลูกแบบตามจับลูกไม่ทันแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างมีบ้าง
เออ
แต่ว่าคุณบอยก็คือวางแผนแล้วคือปุ๊บปั๊บแน่ถ้าแบบว่าทุกอย่างมาลงตัวก็
อ๋อ
ก็รอถึงจังหวะตรงนั้นแต่ว่าไอ้เรื่องว่าอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอ่ะไอ้เราก็เป็นคนที่อยากมีตรงนี้อยู่แล้ว
อ่าแล้วตอนนี้คุณแม่เขายังกดดันเราอยู่ไหมฮะเรื่องอยากจะได้หลานอยากจะ คาดหวังกับเรา
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่มีพูดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบพูดจริงจังไม่ได้เหมือนแต่ก่อนไม่ได้กดดันเหมือนช่วงที่
เออ เออเออ
โสด
อ๋อแสดงว่าปล่อยวางแล้ว
ก็บอกอ่ะ มีแฟนแล้วก็เขาก็แบบอ่ะอย่างเงี้ย
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอย่างนี้เหรอ
อ่า
เออ เขาผมว่าแม่เขาก็เข้าใจแหละเขาก็แบบ ต้องใช้เวลาด้วย
เออ
ไม่ใช่เรื่องของตัวเองหน่อยครับเรื่องพี่ว่านเป็นยังไงบ้าง
โอ้ทำไมครับผม
แม่ให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
เออ
อ๋อมี
ช่วง ที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้นอนแล้วจนไป
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นของเขา
ครับ
หลับในหลับใน
ก็ความจริงแล้วผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนน่าจะรู้เท่าทุกคนอ่ะติดตามตามข่าวเหมือนกันครับแต่ก็มีส่งข้อความไปหาคุณว่านบอกว่าก็แบบให้กำลังแบบ
อืม
เป็นกำลังใจให้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ